เสกให้นะปาดาราปาปาเดี๋ยวเสก
เดี๋ยวค่ะคุณแม่คุณแม่คะ เดี๋ยวก่อนนะคะโอ้ยที่ คุณแม่พูดเมื่อกี้คุณแม่ว่ามันไม่แรงไปหน่อยอะคะ
แม่ก็รู้นะว่ามันแรงแต่จะทำยังไงได้ล่ะก็ป้าป๋าลูกอะเขาเกลียดแมวอย่างกับอะไรดีสักวันหนึ่งเขาก็ต้องรู้ความจริงจนได้แหละ
นี่อะไรกันนักกันหนาจะรอให้ฉันกลายเป็นหมาไปอีกตัวนึงยังไงถึงจะรีบไปกันเนี่ยฮะไป เอ้า นี่เข้าไม่ได้นะอย่าโทรออกมาเดี๋ยวนี้เลยห้ามโทร
โอ้ยทำไมจะโทรไม่ได้
เอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวสิไอ้
ตายแล้วคุณพี่มนุษย์ถูกดูดเข้าไปในโลกแม่มดแล้วค่ะทำไงดีคะทำไงดี
ก็คุณน้องถามคุณพี่แล้วคุณพี่จะไปถามใครล่ะคะเนี่ย ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยตายเปล่าเนี่ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งหาไม้มามาเขี่ยดูสิลูก
ตายหรือเปล่า เฮ้ยน่ากลัว
เอ้ย มันอะไรวะเนี่ย ไปดีกว่าเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอยู่นะคะ
อ๋อป้าว่านะสงสัยจะโดนเวทมนต์เหมือนให้ลืมอะให้ลืมเรื่องราวต่างๆเหมือนเหมือนที่พวกในในโจ๊กโดนไง
นะ ดังนั้นคุณพี่ก็ต้องจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก่อนที่จะมีมนุษย์หลุดเข้าไปในนั้นอีกอะค่ะ
โอ้ใช่ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเว้ยตำราตำราตำรา
ไหนไปดูสิคะ อยู่ไหนคะ
เดี๋ยวกันค่ะคุณน้องเว้ยคุณพี่เลย เอาค่ะค่ะเจอแล้วแล้วหน้าไหนล่ะหน้าไหนที่ที่มันพูดเรื่องราวของเนี่ย
หน้าหน้าสิบเก้ามั้งคะคุณพี่หน้าสิบเก้า
สิบเก้าอุ้ยตายกลับโลก
อุ้ย นั่นสิคะถึงว่าอ่านไม่รู้เรื่อง
ไหนไหนไหน ไหนหน้าสิบเก้าก็ไม่มีนะคะคุณน้องไม่มีที่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องราวของการที่จะไม่
มีไหมคะ
มนุษย์แอม
มนุษย์เข้าไปใน ฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ
ทำไมมันง่ายแค่นี้เองเหรอคะ
เอาเถอะนาค่ะรีบไปกันเถอะเร็วไปเร็วไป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 
เอาไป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 
ไปจ้ะไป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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณน้องค่ะก่อนออกจากบ้านปิดแก๊สหรือยังคะ
ปิดแล้วค่ะ
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่ะแล้วแล้วกุญแจบ้านที่โลกเวทมนต์เอามาหรือเปล่าคะ
อุ้ยเอามาสิคะคุณพี่นี่ค่ะอยู่ในกระเป๋านี่แล้วค่ะ
อ๋อดีงั้นไปกันได้
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน เอ๊ะมันมีความรู้สึกว่าลืมอะไรบางอย่างนะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเราไปถึงบ้านที่โลกเวทมนต์แล้วลืมอะไรให้ไตไปซื้อก็ได้นะ
ค่ะ
ไปค่ะ
อะไรนะครับแม่ ประตูโลกเวทมนต์แม่มดจะปิดเที่ยงคืนเหรอครับ แต่ โหแม่มันเหลือครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ผมทิ้งคุณจีนไม่ได้อะคุณแม่ เอาเป็นว่าผมจะรีบไปแล้วกันนะครับ ครับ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 
คุณไตคะให้เลยไหมคะ
ให้เลยครับ
ให้ให้เลยนะคะ
ให้เลย
พบคะ ตั้งเจ็ดเดือนแล้วอะที่เครื่องบินตกคุณยังไม่ได้ทานอะไรเลยอะคงหิวใช่ไหม งั้นทานนะคะ เออพบคะ จีนรู้ว่าจีนเอาแต่ใจตัวเองอะต่อไปนี้จีนจะไม่ทำแล้วค่ะทานเยอะๆนะคะ พบคะเดี๋ยวก่อนค่ะพบ พบรู้ไหมว่าจีนรักพบที่สุดเลย ทานค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพบคะ จีนป้อนดีกว่า
วุ่นวอย่างเนี้ยผัวเองถึงทิ้งเองไง
เฮ้ย
พบ ข้าไม่ใช่ชื่อพบ ไม่ได้ชื่อจิ๋ม ข้าชื่อ โป๊ปธนวรรธน์ เฮ้ยเราไปไปไกลเลยไปไกล ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าหิวไก่
เฮ้ย
เฮ้ย
โป๊ปกินไก่โป๊ปกินไก่ เฮ้ย เฮ้ยไก่เฮ้ยพี่จิ๋มพี่จิ๋ม พี่จิ๋ม จิ๋ม
โอ๊ยตายแล้ว อะไรกันเนี่ยทำไมป่านนี้ไตยังไม่มาอีกโอ้ใช่แล้วสงสัยจะโดนแม่นั่นเนี่ยกักตัวไว้แน่ๆเลยใช่ใช่แน่ๆเลย
อย่าค่ะคุณพี่ ดูสิคะเหลือเวลาอีกห้านาทีเท่านั้นเองรีบไปกันเถอะค่ะไปสิไป
เดี๋ยวนะวิงนะคะวิงว่าเดี๋ยวเราไปกันก่อนดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมารับพี่ไตทีหลังเนาะ
ใช่ค่ะคุณพี่ถ้าพลาดครั้งนี้นะคะปีหน้าเลยนะคะคุณพี่
ใช่ค่ะแล้วจะให้จะให้ฉันน่ะทิ้งไตเอาไว้อย่างนั้นน่ะเหรอโอ๊ยตายแล้วทิ้งไตไว้กับมนุษย์แล้วก็ไตไปหลงรักแม่มนุษย์ผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาจริงๆจะทำยังไงล่ะโอ๊ยไม่ได้
มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกค่ะคุณพี่ความรักเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่ะ ดูอย่างตาอ้วนแดนเทพกับน้องสิคะต้องฝ่าฟันกันมาสักขนาดไหนคะกว่าจะพิสูจน์ให้ใครๆเห็นได้แบบนี้
เออจริงสินะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาขนาดเธอกับแดนเทพรักกันมาตั้งยี่สิบปียังทิ้งกันได้เลยเออ ลืมไปจริง อ่ะถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะไปไปไป
จะไปไหนเหรอวิง
โจ๊ก เอ่อ มาโทรศัพท์
อ้าวตู้โทรศัพท์เสียนี่ อ่ะอ่ะเอาของฉันไปใช้ก่อนนะ
ไม่ต้องเลยโจ๊กขอบใจมากเอออาเหลือเวลาไม่มากแล้วหมดเวลาของอาแล้วจะไปไหนก็ไป
ไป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 ก่อนไปก่อน
อ้าวอาราตีครับข้าวของเยอะแยะเลยครับไปไหนครับเดี๋ยวผมช่วยขนนะครับ
โอ๊ยจะไปนรกจะไปไหมจะไปส่งหรือเปล่าหรือไม่ไปจะไปส่งให้ก็ได้เอาไหม
เอาคุณพี่คะแย่แล้วเหลือแค่นาทีเดียวเองค่ะไปโจ๊กจะไปไหนก็รีบไปบอกให้ไปไงไปสิ
เวลาใกล้จะหมดแล้วเกือบไม่ทันแน่
มองฉันคนเดียวคนนั้นเข้าใจไหม
ทำไมทำไมจะมองไม่ได้
มองไม่ได้มองไม่ได้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ
ไหน
ไปได้แล้วจ้า ขอร้องไปไหนจะไปไหนก็ไป
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยจะหมดเวลาแล้วไม่ทันแล้วไปดีกว่าไปเร็วเร็วไป
ทำไมเนี่ย เร็วๆพี่เร็วๆ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัล ไม่ทันแล้ว
อะไรหรอ
เพราะนายคนเดียวเพราะนายคนเดียวทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้
อยู่ดีก็มาโทษฉัน ตกลงเรื่องราวเป็นไงกันแน่ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ฉันไม่จำเป็นต้องบอกนายแต่มันเป็นความผิดของนายทำให้ฉันไม่ได้กลับบ้านครั้งก่อนก็ถึงแล้วครั้งนี้นายต้องรับผิดชอบ
โอ้ยใจเย็นครับเดี๋ยวห้ามห้ามเลยห้ามเลยห้ามใจเย็นใจเย็นครับน้องวิ้งครับ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับเนี่ย
ก็ในโจ๊กอะ
ฮะไอ้โจ๊กมันทำอะไรคุณวิ้งเหรอครับ
ในโจ๊กอะนะ
นี่อย่าบอกนะครับว่า แกแอบดูน้องวิ้งอาบน้ำเหรอ
แกแอบดูคุณวิ้งอาบน้ำได้ยังไง
หรือว่าพี่โจ๊กไล่วิ้งออกจากวง ใช่ปะ
เฮ้ย ไล่คุณวิ้งออกจากวงแล้วแกจะหานักร้องที่ไหนไอ้โจ๊กเอ้ย
หยุดการทำอย่างนี้กับพี่ได้แล้ว แสบหน้าหมดแล้วเนี่ย น้องวิ้งเหมือนกันนะครับมีอะไรก็พูดไปเลยดิครับ
พอเลย นี่ ฉันไม่รู้นะว่าเธอมีปัญหาอะไรกับที่บ้าน แต่ที่ฉันรู้เนี่ยตอนนี้อาเดนเทพเสียใจมากกับเรื่องนี้ วิง เราเลือกได้นะ ว่าเราจะดูแลหัวใจคนที่เรารักด้วยความจริงใจ หรือปล่อยให้เขาเจ็บปวดต่อไปด้วยการโกหก
หล่อมาก ฉันขอโทษนะ
เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้
อย่าทิ้งผมไปไหนอีกนะ
ถึงเราจะแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เราทำให้ปัจจุบันดีได้นะ
เธอต้องเลิกเกเรหายใจ inside พูดมา